คณะมนุษยศาสตร์ได้ถือกำเนิดพร้อมกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2514 ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศใช้พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยรามคำแหง พุทธศักราช 2514 ซึ่งอาคารที่ทำการของคณะมนุษยศาสตร์หลังแรกเป็นอาคารหลังหนึ่งในงานแสดงสินค้านานาชาติ ต่อมามหาวิทยาลัยได้อนุมัติให้คณะมนุษยศาสตร์สร้างอาคารถาวรขึ้นใหม่ คืออาคารหลังปัจจุบัน ซึ่งได้มีการวางศิลาฤกษ์ในวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2516 โดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ในวงเล็บวาด สมณศักดิ์ในขณะนั้น ต่อมาได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก อาจารย์และข้าราชการคณะมนุษยศาสตร์ จึงได้พร้อมใจกันถือเอาวันที่ 28 กันยายน เป็นวันมนุษยศาสตร์ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา คณะมนุษยศาสตร์มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตให้เป็นมนุษย์ที่มีจิตใจงดงาม เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมและจริยธรรม มีความรู้ทางด้านวิชาชีพ อีกทั้งมีทักษะสูงทางด้านภาษา การสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ อันจะนำไปสู่ความสามารถในการดำรงชีพอย่างมีความสุข ทั้งกายและใจในโลกยุคโลกาภิวัตน์ สนับสนุนการวิจัยเกี่ยวกับไทยศึกษา เพื่อเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย พร้อมทั้งเป็นผู้นำของชุมชนและสังคม ทั้งระดับประเทศและนานาชาติ โดยมีพันธกิจ 4 ด้านด้วยกัน ได้แก่ 1. ด้านการจัดการศึกษา คณะมนุษยศาสตร์ต้องพัฒนาหลักสูตรที่จัดร่วมกับสาขาวิชาต่างๆอย่างหลากหลายโดยมีวิชาสาขามนุษยศาสตร์เป็นแกน พัฒนาการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ จนสามารถผลิตบัณฑิตทางด้านมนุษยศาสตร์ ให้สามารถใช้ภาษาต่างประเทศเป็นภาษาที่สองได้ ในระดับดีถึงดีมาก รวมทั้งสามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ด้านการวิจัย คณะมนุษยศาสตร์ต้องกำหนดทิศทางของการวิจัย ให้มุ่งเน้นไปในเรื่องของไทยศึกษาและภูมิภาคศึกษา เพื่อนำองค์ความรู้มาเผยแพร่ให้คนไทยได้ภูมิใจในความเป็นไทย และเป็นแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยและภูมิภาคชั้นเยี่ยมของประเทศ 3. ด้านการบริการวิชาการแก่สังคม
คณะมนุษยศาสตร์ต้องขยายการบริการทางวิชาการไปสู่ชุมชนและสังคม
ให้ชุมชนและสังคมสามารถใช้ประโยชน์จากองค์ความรู้และเทคโนโลยีของคณะมนุษยศาสตร์ อันนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต การทำงานในสังคมและชุมชน เพื่อมุ่งสู่ความเป็นสากลในที่สุด และ 4. ด้านการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม คณะมนุษยศาสตร์จะปลูกฝังบัณฑิต ให้ตระหนักถึงคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมไทย อีกทั้งเพิ่มบทบาทในการเป็นผู้นำการอนุรักษ์ และการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมไทย ในขณะเดียวกันก็จะปลูกฝังบัณฑิต ให้เข้าใจวัฒนธรรมของชาติอื่นๆ เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ในยุคโลกไร้พรมแดน คณะมนุษยศาสตร์จัดการเรียนการสอนหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกมี 14 สาขาวิชา และวิชาโท 22 สาขาวิชาดังนี้ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกมี 14 สาขา คือ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาภาษาจีน สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น สาขาวิชาประวัติศาสตร์ สาขาวิชาประวัติศาสตร์เพื่อการท่องเที่ยว
สาขาวิชาสารสนเทศศาสตร์และบรรณารักษศาสตร์
สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส สาขาวิชาภาษาเยอรมัน สาขาวิชาภาษารัสเซีย สาขาวิชาภาษาสเปน สาขาวิชาปรัชญา สาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา สาขาวิชาวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยว หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตวิชาโทมี 22 สาขาวิชา คือ
สาขาวิชาโทภาษาอังกฤษทั่วไป สาขาวิชาโทภาษาอังกฤษเฉพาะด้าน สาขาวิชาโทภาษาไทย สาขาวิชาโทภาษาศาสตร์ สาขาวิชาโทวรรณคดี สาขาวิชาโทภาษาจีน สาขาวิชาโทภาษาญี่ปุ่น สาขาวิชาโทภาษาบาลีสันสกฤต สาขาวิชาโทคติชนวิทยา สาขาวิชาโทภาษามาลายู สาขาวิชาโทภาษาอาหรับ สาขาวิชาโทประวัติศาสตร์ สาขาวิชาโทประวัติศาสตร์เพื่อการท่องเที่ยว สาขาวิชาโทสารสนเทศศาสตร์และบรรณารักษศาสตร์ สาขาวิชาโทภาษาฝรั่งเศส สาขาวิชาโทภาษาเยอรมัน สาขาวิชาโทภาษารัสเซีย สาขาวิชาโทภาษาสเปน สาขาวิชาโทภาษากรีก สาขาวิชาโทปรัชญา สาขาวิชาโทสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา สาขาวิชาโทวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยว รวมทั้งการจัดการเรียนการสอนกระบวนวิชาพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับภาษาในภูมิภาคอาเซียน เพื่อรองรับการเป็นส่วนหนึ่งในประชาคมอาเซียน คือ ภาษาเขมร ภาษามาลายู ภาษาเมียนมา ภาษาลาว และภาษาเวียดนาม
ความหวังของเรานั้นอยู่ใกล้มือ
คณะมนุษยศาสตร์จัดการเรียนการสอนหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต 4 สาขาวิชาคือ หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาไทยศึกษา หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาเยอรมันในฐานะภาษาต่างประเทศ หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการแปล
กำลังของชาติสืบมา เราตั้ง
คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ยังคงยึดมั่นที่จะผลิตบัณฑิต เพื่อเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพให้แก่สังคมไทยในอนาคต โดยเป็นไปตามหลักปรัชญาคือ เปิดโอกาสให้มีความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ ทั้งนี้ตามปณิธานที่ว่า มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้คู่คุณธรรม มุ่งผลิตบัณฑิตให้รับใช้สังคมอย่างมีคุณภาพ
ยิ่งใหญ่รุ่งเรือง เกียรติของชาวรามจะต้องระบือเป็นที่เลื่องลือชื่อเสียงเก ไกร ตามรอยพ่อคุณ หนุนนำจิตใจ ให้ไทยยิ่งใหญ่รุ่งเรือง